ฟังคำจาเศรษฐีหาย เมียแต่กล่าวดอกความเยอะ
อดเอาละอดเอาจะหายที่ว่าเฮาเป็นคนอ่อนแอ
ที่ไปสงสารอย่างคนทุกข์คนจน
พี่นางเอ๋ยตัวของฉันผู้เป็นทุกข์
จะให้มันบ่งาม
ได้อยู่ไปดอกตาม
แม่มที่ให้งาม
โคตรจะให้มันบ่งาม
เจ้านายเอ๋ยคือผาน้ำยามหน้า เปรียบเฮานี่เป็นมา บ่เทียมฟ้า ผู้สากยา
เมียนขอผาดขอนัดไว้ก่อนค่ะเจ้านาย
ทุกหลายสุยังว่าพากันตายน้ำพอน้ำเมียสูเหรอ
เอาก้นตุกก็ให้สีตายไว้ยุติก้นตุกเพิ่นว่ามันตายยากคืออย่างดีตัว
เศรษฐีเอ๋ยอย่าเฝ้าเปิดเผานาย สายสัมพันธ์เคยก่อไว้ เอ้ยสิได้ดอกขาดกัน
มือว่านนี่ตายก็มีแต่คนรวยตัวข่าวตายคนถูกบ่ค่อยตายปานใดตัว เพราะว่าหนีหลาย
ขอ พัดไปก่อนต่อเจ้า3 เดือนก่อน สิคอย
เจ้านายซุ่มใส่ทองสินี่แห่งตายไว้เด้
เสียเวลาคอยหาเสีย เทียเดียวเสียใจ ขอพัดไป3 เดือนหน้า ดอกอ้อนางขออาสา เป็นคนสายรับใจ เพิ่
เอาจังสิเปียงเหียน
น
เอาจังใด
เอากลับไปเป็นเมียเพื่อนให้มันหลุย
เกิดเป็นทาสข้าของเงิน หาประเมินบ่ได้ ขอ พัดไว้ ก่อนเท่านั้น เอ้ย เศรษฐีเอ้ย เศรษฐีเจ้าค่ะ ดอกอ่อนนั้นขอผัดไปภายใน3 เดือนข้างหน้า ระวางไอเหียนใหญ่ปัวแล้วก็หวานใจ สิพากันไปทำงาน
เมน
ทางตนทางดอก ดอกอ่อนสิหาหลับใส่มือถูกบาทสุกสตางนั่นละขอตะพุ่งแวว 3 เดือนเท่านั้น
มาเนี่ยเด็กก็มีแต่นบมือขอย่อมือไหว แล้วปานใดมาจังสิแล้วนี่กันเนี่ยเหรอ
เอาจังสี่สัญญาพออีฉันมีความคิดดีอยู่
มึงคิดจังใด
ญาพอกับมาสี่คน
เออ
พวกฉันกับสี่คนออกกันกับรุ่นนี้ดอกค่ะ
เฮ้ย
เอา
สันดาน
กับแม่นั่นตัวสี่คนพอดีเนาะ
อันนี้ครอบครัวพวกสูนี่มีแต่ผู้หญิงมาไปอ่ะ
มีแต่ผู้หญิงล้วนๆกระเทยบ่มีดอก
เฮ้ย เอาจังสิวะ
ฉันว่ากระสมกันอยู่ในญาพอ น่าเห็นบ่
<laughs> เข้าใจวะ
สงสัยเขาจะได้เอาผัวมือนี้ละ
เฮ้ย
เอ้า
เอาจังซี่เว้ย
โอ้ยนั่นเดี๋ยวเห็นบ่
ว่าจะเป็นคนตัดสินใจเอง
ว่าจังไดค่ะ
ว่าพูดคำใดคำนั้น
ว้าย สงสัยเป็นที่เฮาแล้ว
อ้วนน่ะมาถามนี่นะพวกลือนี่ก็หลายครั้งพวกลือกับบ่มีให้อ้วแม่แต่แดงเดียว
โอ้ย แม่นอ้วกับบ่มีให้ลือดอก
มือนี้น่ะอ้วตัดสินใจแล้วว่า
อ้วเจ๊กสิงใจ
อ้วจะเอาพวกลือน่ะ
ไปเป็นเมีย
ไปเป็นลูกจ้างไปทำงานแทนเงิน 80,000 น่ะ
ไปเป็นลูกจ้าง
อยู่ทางฝั่งไทย
เป็นลูกจ้างจังใดเนาะคือบ่ให้เป็นเมียหลดยะพอ
เป็นเมียผู้ใดจะรับประทานมึงเหรอ
จะคอยว่าคอยสมกันกับเจ้าอยู่เด้
เฮ้ย
เพราะว่าเจ้าเป็นปอห่างมาโดนเอากันกับข่อยซะ
ว่าจะไหนตกลงกันเบิ่ง ฮะ
ข่อยก็เป็นเมียห่างไม่ไหมเจ้าก็เป็นเมียห่าง
ถามกันเบิ่งว่าที่ข้อเสนอของวัวเนี่ยพวกลือจะพอใจไหม
โอ้ยมาเว่าคือเจกแท้ฮีเนี่ย
วัวเป็นคนรวยเว้ย
อีหลาแล้วอัวเฮ็ดจังไดกับลือบัดที่เนี่ย
ไอ้วัวเนี่ยกูเป็นผู้เว้ามึงมาต้องเว้าน้ำกูที่ละ
อัว ว่าบ่ได้ติอีห่าอัวทั้งปุ่งลือทั้งนี่ติ
เอียน
ขา
อยู่เดี๋ยวนี้กันเป็น แบบนี้เขาเสียจังไหนเพิ่นสิเอาไปเป็นคนรับใส่อยู่บ้าน
อีหลาเอ้ยเฮ็ดจังไดเรา
เงินตั้ง80,000 ก็สิจบ
เฮาบ่มีทั้งเรียก 80,000กะสิเฮ็ดอยู่80เดือนกะสิเบิดบ่เนี่ย
จังว่านั่นแล้วเสียจังใดดี
เขากะจิตจังซี่ตัวละ
น้องเห็นดีนะไม่บ่ฮะ
เขากะจิตจังซี่
ก็เห็นดีอยู่ดอกไอ้แต่ว่าเหลือโตนเขามีจังไดผมคอยเว้าคอยจ่าจะ
เขาน่ะ
สงสารมันเห็นหยังไอ้สงสารคนถูกคนจนเนี่ยสงสารมันเห็นหยัง
เข้าเด้อ เอา ไอ้อุ้ยอย่าไปเฮ็ดไปทั่วหลายเดี๋ยวนี้ฟังผมสิเว้ากับเล่าจักหน่อย ลาดอกอ้อ
จ้า
เป็นจังไดเงินคำกำแก้วน่ะบ่มีจักบาททีเดียวนี่
แม่นละเพราะว่า เพียงแค่รับจ้างมือหนึ่งมือหนึ่งพอได้ซื้ออยากซื้อกินเท่านั้นละ
โอ้ยพอใช่มองเห็นหน้า คึดจะจ้าถามข่าวดอกอ้อเอ้ย พี่อยากรู้เรื่องเล่าทางบ้านของมอมน้องตอนนี้เป็นจังได้ พี่นี่หนอคิดอยากยับเข้ากายถามไทยความเป็นสุขสาวพนางนอทนทุกข์จังได้ให้ไข่จ้า
บัดบักหนาใหญ่ๆคือว่าบ่ม่วนแท้
ลานางเอ้ย กลับเมื่อไปทางกรรมเมืองไทยไปนำพี
สะพ่อเมียมันทีมมันละ
ลานางเอ้ยคนดี พี่บ่พาขนาดนอง สาวเล่าวพี่ให้อยู่เดียว เฮ้ย นี่น้อง ดอกออ
จ้า
พวกเจ้าก็ขึ้นกันไอวีรชนที่จริงแล้วเราเป็นคนปากลายแต่ว่าใจเราดีอยู่เด้ถ้าหมู่เจ้าไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่กรรมตั้งพุนเราเองนะรับรองว่าสิเลี้ยงหมู่เจ้าอย่างดีอย่างดีหมู่เจ้าบ่ต้องขึ้นยากดอก
พี่เอ้ยพ่อได้ยินคำเบาว่าจ่ามาสั่งหมด เอากูว่าเป็นนางเอกจีมันบอกกูมากคือว่าจีเป็นนางเอกหากินหัวมึง
น้องเอ้ย เรื่องนี้เนี่ยน้องบ่ต้องไปออกความเห็นบ่ต้องไปสนอกสนใจคนทุกข์คนจนเมื่อพ่อกับแม่น่ะบอกแล้วว่าให้พี่นี่เป็นผู้จัดการมรดกทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องนี้พี่จัดการเองน้องอยู่ซื่อๆว่าจะไหนสิไปหรือบ่ไปเหรอ
<laughs> อ่านคือว่าจังสี่ค่ะเจ้านายผู้หนารูปใคร <laughs> รูปกับงามน้ำกับพอท่องกับเสียนยายหากินหัวคน ค่ะ เจ้านายค่ะ รูปกับล่อหุ่นกับดีหุ่นกับเซ็กซี่เซ็กซี่คือว่าจังสี่อ๋อ มีหน่อยกินตามหน่อยเด้อ
บอกมาดีๆเฮียนไปหรือบ่ไป
<laughs> คือว่าจังสี่เจ้านาย อันพวกอีฉันกับห้างเรียกแล้วล่ะขันเสียอีฉันเบียดการเห็นงานใส่นี่กับว่าเป็นหยังดอกพวกจะไปเบิร์สุกูสุคนนี่ล่ะ
ไปน้ำกันเหมือนทุกคนนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่ากูขออย่างหนึ่ง
ขอผู้ใดขอฉันติค่ะ
บ่
เอา
ขอสูทั้งสองตัวไอ้สองคนเนี่ย
โอ้ยเป็นคน
เมื่อมึงข้ามไปฟังไทยหรือมึงห้ามไปกวนพี่กวนน้องกูเป็นเด็ดขาด
เอา
มึงต้องอยู่ในได้สายสิญจน์ห้ามหนีไปใส่ทั้งสิ้น
เขาให้มึงอยู่ในได้สายสิญจน์ <laughs> กูสิบ่อยู่ในเม่นผุดสิบัดที่เนี่ย ไม่ให้ไปกวนพี่กวนน้องเอาพ่อแม่ฉีดอันขนมปาดทุกข่อยบ่กวนดอก
ไปเตรียมตัวตกลงไปมันวะ
ให้ทุกข่อยเอาเสียผ้าไปน้ำบ่
เสื้อผ้าเอาไปแต่พอใส่
แต่พอใส่ กางเกงในเอาไปบ่ค่ะ
แล้วแต่มึงกี่แตงเอา
ว้า เสียในเดี๋ยวเจ้านาย
แล้วแต่มึงเสี่ยว
ให้เอาไปเบิดทุกอย่างอยู่เอาไปแตงเอาโทลาบัดที่เนี่ย
บ่เป็นอย่างดอกเอียเหียนคันเป็นจังซี คันบ่ไปกับบ่ได้
เมียน
ตัดสินใจไปเป็นจีคอยจีคาเพิ่นซะ
ห้าเบิดหนีเบิดสิแล้วเขาจะกลับขึ้นเมี่ยงบ้านเขาโนลาเนาะฮะ
ดอกว่านางเป็นสาวชาย
เคยบอกว่าใจคนทุกคนจนยืมเงิน
อาใส่เงินแก่บ้าน
กูไปเตะเอากางเกงในสายเดียวกูเกินเข่า
ไปกับไปอย่าลืมเอาของมาหลายๆ
โอ้ยไปเป็นทาสคาของเงิน ประเมินหับบ่ได้ มันหลายลอยได้คอย เกิดเป็นเวียนเหือดหน้าตัวสันสะเทียนไป
อดเอา เอาบ่หลายปีดอก
ส่วนภายในจิตใจ อังทวี มันรวม ตอน พ่อแม่เอ้ยแต่ว่าการกินนอน กินนอนเอ้ยน้ำตา
น้องจะไปยืนคุยแนวนั้นมาอยู่ทั้งพี่
โอ้ยเกิดมาเป็นดอกคน เกิดเมื่อใด ได้แต่เอาเสียงเขาเอาดอกคง
เป็นตาเหลือโตนอยู่ได้ละผมว่าก็ได้
ตัดสินใจไปรับใช้ ของเพิ่นผู้คนรวย
ไปทั้งพุ่นก็บ่เป็นหยังดอกดอกอ้อเอ้ยอย่าให้ทลา
ยอดเขาเกิดดอกมาสวยเฮ็ดจังใด สิทำได้ ตัดสินใจไปเป็นข้า อาสาแทนใจ เพิ่น ไปเป็นทาสข้าของเงิน ประเมินนับบ่ได้ มาหลายลอย สิคอยเพียง เหลือใจ เด้
ไปจะเบ้ากันโดนไหลซักซ่ามันจะหมดเวลา โอ้ยนี่นางรอเมียเพื่อจังจะเดือดองมาถือเป็นสร้องให้เห็นใจไอ้แนมตัวสีมาได้พบกันแต่ก็โตเลยโตงั้นว่าจะกันใส่เก้ายังไปใส่ได้ระวังจะตักก็ต่างมาพี่นายพ่อป่านายกลายเป็นนักโทษโปรดอภัยในละอาว่าสาจากงอนวันอ่อนเนี่ยได้คิดผิดใจวันอ่อนได้คิดผิดใจปลอดให้อภัยทารักคนมีเมีย ไปไปอย่าใจละเฮีย ไปไปอย่าใจละเฮียเมียพี่เปิดค่อยเจอกันเด้อขอเพียงน้องทำใจเลยอุลุนกันไปเรื่อยๆจะมีไม่ก็พามถึงกี่ซาชิดว่าบ่เป็นหยังไงหากเขาจีหลังต่อกันเด้อน้อง พี่จะร้องเพลงรอพี่จะร้องเพลงรอนวลละออให้จะร้องเพลงคอยเมียเผลอเพจะไปหาบ่อยเมียเผลอเพจะไปหาบ่อยถ้าเมียไม่ไปก็ต้องทนเซ็งเซ็งถ้าหากหัวใจตรงกันแล้วไม่ต้องหวั่นนะพี่คิดวังเวงมันอยู่ที่ตัวเราเองก็ให้เราเก่งละหัวใจเราจิมเมียคงเข้มพ่อปะนางตัวโทษกระยำบ่ได้รอบอกทั้งบ้านให้อยู่บ้านพ่อปะนางในไฟคันแม่ใจเฮือนจังแม่เราเย็นปะน้ำยามเย็นยำลงแรงเขาจับมอบตัวเขารับใส่ใจจ่อไปเฮือนเคลื่อนไปนิดเวลาเคลื่อนไปนิดเวลาที่ตั้งตาจะไปหาประตูเมียเผลอก้อยเจอกันชมตูเมียเผลอก้อยเจอกันชมตูถ้าเมียไปอยู่ต้องหาทางหลบมุมต้นกลุ่มสักนิดคนดีต้นกลุ่มสักนิดคนดีเมียพี่มีมันต้องรอเวลาทำใจหน่อยหน้าก่อนตาแต่แม่ไม่มาก็ว่าเมียไม่มีขั้นเจอพี่ให้ถือเป็นเมียสดปวดจะได้กี่ข้องกระตองกับมาแบงบอกกระแจงอายสีมันไปหาบอกกระแจงอายสีมันไปหารอเวลาเมียเผยจังคอยเจอกันเด้อน้องคอยเจอกันเด้อน้อง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ได้ใช้ความอับเฉายาได้มีไปหน้ายาบางหูบางตาที่มองป่าอาจจะงานว่าความหวานโหราน้ำโอดไอเย็นเป็นมาแล้วด่านตัวตัวดีเป็นมาแล้วด่านตัวตัวดีใครได้มีสัมผัสแต่ก่อนหลังพระบุญนะโลกมันหมุนไปคือกับของหลอกคอนมามีมั่งพ่อน้องนี่พ่อจนอิ่มชิมนี่เดียวก็หูว่ามันแก้วเลยบ้านยานแล้วน้องปากกาท้องเท่าถึงยานแล้วน้องปากกาท้องเท่าถึงทั้งจะลงเลือตัวตัวละอายบ้านมาความหวานกลับมาใกล้เป็นสมขมสุดตัวคอจะมาหลอกกันต่างหน้าก็ตกแต่ล่างมันเตะมันสิงอ12 3 ปีกว่า12 3 ปีกว่าความรักมัวเป็นกระวนกระวายยิ่งมายังไม่อยากจะตายยังคิดจะได้ชีวิตตัวเองหาทางหมดเฟืองความทุกข์มาแล้วความสุขมีแต่คงมั่งแวงมาข้อวาดไปขี่เจงแม่ขี่อย่าเพ่งลูกอย่าเพ่งอาคีอาเตอีอารับข้างใหญ่อาเตอีอารับข้างใหญ่ตาสบายอะไรอาเตสมทำกับข้าวกี้ผู้ข้าก็ธรรมะสิขอพระบานาตัวแทนจนทีนวันจีนว่าพระไม่เป็นเคารพก็เจนอยู่ในศีลธรรมขอพึ่งอารมณ์เย็นไปชำจะใช้บทตามทำชั่วทีสิ่งที่ข้าเคยห้องแหงข้าขอทดแทนไปด้วยน้ำตาตั้งใจคือเจนตนาบวชเป็นที่ดีกว่าสุดใจในใจออกมาในคนไข้ฮักแกนออกมาในคนไข้ฮักแกนแบบแฟนกันแต่ขี้เดี๋ยวนี้ไปแต่งงานห้องหีบานเมียมีอีกอกตัวบางตาตาดียาได้มีความให้ทุกตะไก่ทุกตะไก่ไปพร้อมถนอมต่อเจ้าตัวเมียแล้วพอจะได้แกงขอต่อควมสำรวมหัวใจจะแกงสำรวมหัวใจจะแกงของได้พบแสงสีอานุไทยคุณพองจับป้างพายสว่างสบายจากแสงเหลืองรองที่ขาวแสนบริสุทธิ์ตามแนวความคุดคงไม่มีมองมองปิดบังอามากไปไก่กองหยุดปวดสมองลืมมันเสียทีเตือนภาวนาดาวเรียนท้องฟ้าพระรัศมีแววหัวใจแม่ชีอยากนี้แหละดีจะไม่ต้องกังวลขอไก่พ้นกลางวันทุกทีขอไก่พ้นกลางวันทุกทีบวชมาชี้ครั้งแล้วใจแผ่วปันใจค่ะอะไรเอ็นหอพี่ขาวค่ะอะไรเอ็นหอพี่ขาวนี้จะเข้าโลกีข้างนี้ให้มันละบนข้างนี้ให้มันละบน พี่น้องเอ๋ย วันปีเดือนนับมือเคลื่อนเวลาเดียวไหนพ่อสอ วันปีเดือนบ่ค่อยรอเปลี่ยนไปตามที่ จนมาถึงวันนี้หลายเดือนได้พ้นผ่านพี่น้องเอ๋ย สาวดอกไม้อยู่บ้านอ่อนซ่อนใดชีวิตเจ้าของเป็นจังใด มีคู่มันคู่หมายยังบ่ทราบข่าวว่า ยามใดเขาสิมาแต่งการแต่งงานกับเจ้าของพี่น้องมันม้วนฉากนี้พบกับสาวดอกไม้สาวไทยได้เลยผู้ขา
เสียงตามสายบรรยายเรื่อง แฟนคนฟังให้หูเรื่อง ประกาศออกบอกซื้อเสียงให้มันขาวสัดเจียงให้แฟนหูทั่วกัน แต่ก่อนนั้นวงบ่ทันดังอันความหลังบ่เคยลืมเสียมซึมของยาว เดี๋ยวเนี่ยสามพลังได้สามคนน้องเพียง พอฟังเอ้ยพ่อแม่พายสร้างพาตั้งโต หวังสิให้ซื้อปองให้ทั่วสยามไทย ทำเอาใจแฟนๆในทั่วเถิงคือเคียง ดีบ่ดีอาศัยเจ้าตีชมไปพอได้ของ พวกลูกหลานยังคิดต่อขอให้จดหมายจากหมู่เจ้า เป็นแรงช่วยจังคอยเดียว โอ้ยเด นี้ มันนี่นะดอกไม้ พัดไว้นะให้ปีหนึ่งแล้วแม่ น้องลา
จ้า
มื่อนี้ไหนเอ่ยวาสิพาพวกโตน่ะไปจังหวัดกาญพุ่นเด้
ไปจังหวัดกาญ
เอ้ยสิวาสิพาพวกโตน่ะไปหาคู่มันคู่หมายของเอ่ย สิพาไปจังหวัดกาญไปหาผู้บ่าวไปหาคู่มันคู่บ่าวบัดทีนี้ล่ะน้องลาเอ่ยสิได้ผัว
บุ้ยน้องน่ะดีใจน้ำเด้อใหญ่เด้อ
โอ้ดีใจอยู่ติ
ดีใจละน้อยใหญ่สิได้ผัวแม่
ให้ถามแน่กันเอ่ยมีลูกมีผัวแล้วพวกโตว่าอยากได้ลูกได้ผัวน้ำเอ่ยบ่น้อ
อยากอยู่ละเนาะแต่ว่ายังเด็กน้อยอยู่
อุ้ย เด็กน้อยแล้วตีนี่สู
เด็กน้อยอยู่ทั้งสามคนเลย
ป้าดน้อยซ้ำนี่ น้อยซ้ำนี่ตีซ้ำนี่เขาว่าเป็นสาวแล้ว
สาวแล้วก็บ่ทันได้อยากได้น้ำดอกใหญ่
เพราะว่าท่านได้อยากได้บอกเป็นหยังเอาจังสี่ดีกว่าเพราะว่าตั้งแต่มันกันไว้ก็หลายปีแล้วปีไก่กับว่าสิมาหากับบ่มามิดจัดคือเก่าแต่นี่สิว่าพวกโตนั่นไปจังหวัดกาญเตรียมโตไปเลยเอาเสียผ้าชุดใดงามๆต้องแต่งโตให้มันสมพวกสาวไฮโซเด้อ หูจักบอ
จ้า
กระเป๋าก็บ่ต้องเอากระเป๋าแบบธรรมดาสั่งโทรมาจากประเทศนอกอย่างรีบด่วน เอ้ยสิพาไปจังหวัดกาญมื้อนี้ไปหาคู่มันคู่หมายของเอื้อยเนาะ
จ้าจังสันนะเฮามาฝ่าวไปกันเถอะเย้ย
จ้า คืนได้เดือนงามแจงยังนะฟ้าฟ้าสว่าง คิดเด็ดแฟนอยู่ต่างบ้านละเพ้อเพ้อได้จมห่าง มองลูดาวละดาดฟ้าบ่มีเมฆดอกมาบัง ส่องประกายลงมาสู่พุ่มดอกไผ่เพื่อง เป็นคำคืนอารมณ์เศร้าเหงาลาสิป่าพวง ดวงมนุษย์จิแตกมางพลาจากบ่ซอยสูง วาสนาบ่ซอยอยู่บ่มีคู่ดอกน้ำขาว ทนนนามาหลายปีเปี้ยวกายดีนอนแล้ว แฟนที่เคยหักแพงเลยเป็นแป้งกลายเป็นห่างเดินคนทางอย่างคน เทียม ขอให้เดือนสามเดือนเสียง ขันดวงดีลาบเลือน คงได้ชื่นบอกคืนคง โอ้ยเด้ โอ้ยได้ชายโอ้ยได้ชายเด็กมาแล้วสิลำพันของอ้อยเด็กมาแล้วสิลำพันของอ้อยนางก็ฉันก็สวยมาสลับลูกทุ่ง ลูกทุ่งลำให้ ฟังจากกระดอลตีมาเลยเองฟังจากกระดอลตีมาเลยเองฟังเสียงแกล้งเพลงหมอลำจับไหล่ละผู้ชายกับหญิง จับไหล่ละผู้ชายกับหญิงเต้นแต่ว่าสารวิงลำเชิญผู้กัน เชิญเถิดพ่อประเสริฐตะวันเชิญเถิดพ่อประเสริฐตะวันมาลำพวกกันอย่าช้าเลย ลูกๆรักขึ้นมาคนดี ลูกๆรักขึ้นมาคนดีน้องขอเป็นตรีสื่อใจสว่างขอรักจากใจไม่มันขอรักจากใจไม่มันให้น้องขอสักพันรำคู่กับเธอ ได้อายและทำในสมอมได้อายและทำในสมอมให้เรามกตุมองและตัวน้องสตีหักมาได้ก็ตามสั่งนะตีหักมาได้ก็ตามสั่งนะตีแค่เสน่ห์นะตี ใส่ใส่เป็นตอนใส่ใส่เป็นโล โซ นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น มันเรื่องของฉันและไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากกว่าปากกันไกลจะบ้าหรือไรคนผีทะเล สมัยนิยมแล้วจ้ะ ไม่เกะกะและทำให้ฉันหุ่นเข้มอวบอ่านผู้พันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ อย่ามองเรื่องของชาวบ้าน รำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งขอให้คงยิงตามองแล้วยังบ้าระวังให้ดี ปากมากยิ่งนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีก2 วันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้า โชว์ นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น มันเรื่องของฉันและไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากกว่าปากกันไกล จะบ้าหรือไรคนผีทะเล สมัยนิยมแล้วจ้ะ ไม่เกะกะและทำให้ฉันหุ่นเก่งอวบอ่านผู้พันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนางอย่ามองเรื่องของชาวบ้าน รำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งขอให้กุ้งยิงตามองแล้วจึงว่า ระวังให้ดี หนุ่มๆปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีกสักวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่